สวัสดีครับผม เรา กะก่อเกียรตินะครับกะก่อเกียรติก็จะประชุมกันทุกอาทิตย์นะครับก็ถ้าประชุมแต่กะก่อเกียรติกะก่อเกียรติก็จะเขาเรียกไง มันก็จะรู้กันแค่กะก่อเกียรติอะแต่ถ้า มาประชุมแบบกลุ่มอย่างเงี้ยรับรู้ทั้ง6คนมันก็ส่งผลดีต่องานเราเนอะผมก็เลย อัดเป็นวิดีโอมาให้ดูให้ชมกันก็ สิ่งที่ อัดวิดีโอไปนั้นมันก็ เป็นสิ่งที่ดีถ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ผมว่าก็ดีเลยแหละเราจะได้ อยู่กัน ง่ายอยู่กันได้ไม่ลำบากเราจะ มันส่งผลต่ออนาคตอะ อนาคตเราจะ เป็นยังไง มันก็อยู่ที่ว่าเราทำวันนี้ยังไง รป.ก็มี6คนก็มีศิวามีก่อเกียรติมีไทยมีเอกชัยวัฒนา มีสมบูรณ์ ก็ สิ่งที่จะประชุมนะครับก็เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของรป.เราผมหวังว่าถ้าแก้ไขจุดเหล่านี้ได้ปัญหาของรป.คงน้อยลงอยากให้เราทุกคน ร่วมมือกันเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของพวกเรา กันเองรักและห่วงใยทุกคนถึงได้ ออกมา คุยออกมา บอก
197
ออกมาเตือนกันสิ่งที่ดี
662073
สิ่งที่ทำแล้วดีก็บอกสิ่งที่ทำแล้วเราอยู่ง่าย เราส่งผลต่ออนาคต ผมก็ ชี้แนะ ให้ชม กัน เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกที่จะประชุมก็มี มาเข้าเวร ให้ ตรงเวลาห้ามสาย มาเข้าเวรให้ตรงเวลาห้ามสายเรื่องเวลาเนี่ยมันก็มีกันทุกที่นะถ้าเรา รักษาเวลาได้เนี่ยเราก็รักษาอะไรได้หมดแหละเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่รักษายากไงเรื่องเวลาแต่ถ้าเรารักษามันได้เราก็รักษาอะไรได้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้าของที่เรารักโทรศัพท์ เวลาเรายังรักษาไม่ได้ของอย่างอื่นเราก็รักษาไม่ได้ ถ้าเวลาเรารักษาได้อย่างอื่นเราก็รักษาได้ลูกเมียลูกเต้าเมีย เงินทองหาได้มาเราก็จะรักษามันได้ มันก็ส่งผลนะครับส่งผล คนร่ำรวย คนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเขาก็มีนิสัยอย่างนี้มีนิสัยตรงเวลาคือ มหาเศรษฐีเนี่ยเขา มีโปรเจกต์ใช่ไหมโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ถ้าเขาไปออกไปคุยกับหุ้นส่วนเขาเนี่ย ถ้าสายเมื่อไหร่เนี่ย หุ้นส่วนเขาก็ยกเลิกแล้วเพราะว่า คนเนี้ย ใช้ไม่ได้รักษาเวลาไม่ได้อย่างอื่นก็คงรักษาไม่ได้โปรเจกต์เป็นแสนเป็นล้านก็สูญสลายไป ก็ นั่นแหละมาเข้าเวรให้ตรงเวลาห้ามสาย รักษากันให้ได้นะ อย่างผมนี่ ผมก็มาไวทุกวันแต่ ออกเวรตรงเวลาเพราะว่าผมคิดว่า เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญผมเลย
ยิ้มนะยิ้มนะทำตัว
ต้อง รักษาเวลา
กลาง
เพราะว่า
ดูแต่ยาเส้นยิ้ม
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า เพื่อนที่รอออกเวรเนี่ย มันจะมีธุระอะไรไหมมันจะจำเป็นจะต้องไปไหนไหมบางทีเรามาสายเนี่ยมันออกเวรสายเนี่ย มันเผื่อมันมีธุระเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเอ้ย เพราะ คนมาสายมันถึง ไม่ได้ไปธุระอะไรเงี้ยมันถึง ไม่ได้ไปนู่นไปนี่อย่างที่มันเคยบอกกับตัวเองว่ากูจะไปนู่นไปนี่แต่ว่า พอเพื่อนมาสายเลยไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามรักษากันให้ได้มันเป็นนิสัยของมหาเศรษฐี เรายังไม่เป็นมหาเศรษฐีเราก็ฝึกนิสัยนี้ สองก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นน่ะงดเล่นโทรศัพท์ เช้าชั่วโมงช่วงเย็นงดเล่น1 ชั่วโมง
หาดูทะเลเรื่องนี้
ช่วงนี้รถมันเยอะไงช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยรถมันเยอะรถมันช่วงเช้ารถมันก็จะออกไปทำงานใช่ไหมมันก็จะเยอะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเริ่มเงียบๆนะมันก็ยังเยอะอยู่ดีอะถ้าเทียบกับ ตอนช่วงสายๆตอนช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ย ช่วงบ่ายๆมันก็จะมีแต่รถนอกไม่มันไม่ใช่ลูกบ้านไง ช่วงเช้าลูกบ้านรถลูกบ้านจะออกเยอะเราก็งดเล่นโทรศัพท์ไปก่อน1 ชั่วโมง
แลกบัตรมา
ช่วงเย็น เราก็ งดเล่นอีก1 ชั่วโมงช่วง6 โมง
หืมขอโทษครับพี่ชื่ออะไรอะครับ
6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
พี่ชื่ออะไรครับบัตร
เราก็งดเล่นไป1 ชั่วโมง
ใครไปวางไว้บนเก็บทำบัตรด้วยครับ
เพราะช่วงนี้รถเยอะไง ช่วงเย็นรถจะเข้าเยอะ เพราะว่าเขากลับมาจากที่ทำงาน ช่วงเช้ารถจะออกเยอะ เพราะเขาจะไปทำงาน แล้วช่วงเนี้ยกล้องวงจรเยอะที่สุดแหละช่วงเนี้ย เพราะว่ารถมันออกไปทำงานใช่ไหม กล้องมันเยอะไง
เนี่ยมันเจอพญานาค
กล้องมันเยอะ แล้วก็ พยายาม เขาเรียกอะไร อย่าให้กล้องมันเห็น กล้องมันเห็นเพราะในหมู่บ้านเขาก็มี ไลน์หมู่บ้านอะไรกันใช่ไหม บางทีเขาคุยไปคุยมาเอามาเข้าเรื่องรอพอ
จับมือพี่
มาเข้าเรื่องรอพอ เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย รอพอก็สวยอีก เนี่ยเราก็งดช่วงนี้ ดีกว่าเล่นทั้งวันเลย
อืม
ก็มา ผมว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงคับขันนะ มันเป็นช่วงจำเป็นแหละ เราทำได้มันก็ดีอ่ะ บางทีเรายังมีงานทำเราก็มีเงินใช้นะ ถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ไม่มีเงินใช้ เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะงาน เราก็ต้องรักงานรักษางานของเราให้ได้ อะไรที่คิดว่าดีเราก็ปรับปรุงแก้ไข อะไรที่คิดว่าไม่ดีเราก็หลีกเลี่ยงไป เราอยู่ได้เพราะงานเราก็ต้องรักงาน เราไม่รักงานเราก็ไม่มีเงินใช้ ไม่มีเงินกินเงินใช้ ยิ่งโควิดนี่ก็หางานยากด้วย เราก็ รักษามันให้ดี เดี๋ยวเราเผื่อเราตกงานไปแม่ง หางานยากเลย กลับไปอยู่บ้านก็กลับไป เริ่มศูนย์ใหม่ ไปกินเงินเก่าเหรอ กินเงินเก่าหมด กว่าโควิดจะหายก็ไม่รู้เมื่อไหร่พอจะได้ลงมาทำงาน เรากลับไปอยู่บ้านเราก็ลำบากนะ แล้วเราก็ รักษางานให้ดี 3นะครับ 3ก็น่าสลับกันออกโบกรถจะได้ไม่เหนื่อย ใจเขาใจเราอยู่ด้วยกันต้องช่วยเหลือกัน ก็สมมตินะนี่สมมติว่าถ้าโบกรถคนเดียวทั้งวันน่ะ คิดว่าเป็นไง ล้าไหม เหนื่อยไหม ใจเขาใจเราอ่ะ ถ้าลองนึกภาพเป็นใครก็ได้ โบกรถคนเดียวทั้งวันเลย คิดว่าเหนื่อยป่ะนะ เหนื่อยใช่ป่ะ แต่ถ้าช่วยกันอ่ะ สลับกัน คนละครึ่งชั่วโมง 20 นาที 10 นาทีเนี่ย มันช่วยย่นย่อความเหนื่อยได้เยอะเลยนะ แล้วมันเป็นอะไรที่ว่าเขาเรียกอะไร
ไหนเลย
มันบ่งบอกถึงความรักความสามัคคีกันอะเราอยู่ด้วยกัน เราช่วยกัน เราช่วยเหลือกัน เรารักกัน เราก็อยู่กันไปได้อีกนาน แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราไม่รักกัน เราไม่ปองดองกัน ไม่เป็นปึกแผ่นใช่ไหม มันก็อยู่กันได้ไม่ยาวไม่ยืดไม่นาน
ท่านบอกคุณนะ ไปด้านไหนอะ
น่า คือใจเข้าใจเราอะ ถึงแม้เป็นเวลาแค่ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง 10 นาที 20 นาทีอะ แต่ คนเรายืนนานๆมันก็เมื่อย ปวดเมื่อยอะไร ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย มันก็เหนื่อย แต่ถ้าช่วยเหลือกันมันก็แบ่งเบาไปได้อะ เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องรักกัน
บ6193มิตซูสีเทา
สี่นะครับ เข้าตรวจให้ครบ4รอบ คุณทำได้สู้ๆ ก็4รอบมันก็ไม่เยอะอะไรนะ พูดถึงมันไม่ใช่คนเดียวอ่ะ มันเป็นเราอยู่กัน3คนสลับกันไปใช่ไหม มันก็ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรนะ พูดถึง บางหมู่บ้านนี่ บางหมู่บ้านอ่ะ คนเดียวเลย ชั่วโมงละรอบ ชั่วโมงละรอบ ชั่วโมงละรอบวันหนึ่งก็12รอบอ่ะ 12รอบก็ ต่อคนเดียวนะ โคตรเหนื่อยอ่ะ แล้วนี่4รอบ 4รอบ3คนก็เท่ากับคนละรอบ คนละรอบ น่าเราถึงแม้เราไม่อยากไป เราก็ฝึกนิสัยว่า ไปฝึกไม่อยากไปก็ฝึกนิสัยว่าต้องไป ต้องไป ทำจนติดต่อกัน 21 วันอ่ะ มันจะติดเป็นนิสัย เพราะว่า เขาวิจัยมาแล้วคนเราทำอะไรติดต่อกัน 21 วัน มันจะติดเป็นนิสัย อย่างเช่นขี้เกียจติดต่อกันเป็น 21 วัน มันก็จะติดเป็นนิสัย ชอบด่า ขี้โมโห ขี้โวยวาย 21 วัน ติดต่อกัน 21 วัน มันก็จะติดเป็นนิสัยไปเลย ชอบกินเหล้า ชอบดูดบุหรี่ ชอบ อะไรอะ ชอบด่าคนโน้นคนนี้ ติดต่อกัน 21 วัน มันก็จะติด เป็นนิสัย นั่นแหละ ก็ เราอยากได้นิสัยอะไร เราก็ฝืนทำติดต่อกัน 21 วันอ่ะ
ไม่เปิดประตูนะ
ถ้ามันติดเป็นนิสัยแล้วมันจะไม่ยากเลย อย่างผมนี่เข้าไปตรวจวันละ2รอบ ตอนนี้ก็ติดเป็นนิสัยไม่ไปนี่มันกระวนกระวาย มันจะต้องไปอ่ะ คือ พอถึงเวลาไม่ได้ไปนี่มันกระวนกระวายที่แบบเลย แล้วก็ฟาดใบมงใบไม้ ฟาดใบไม้
แมวไม่
รดน้ำอะไรเนี่ย พอวันไหนไม่ได้ทำเนี่ย มันรู้สึกกระวนกระวายนะ
ธรรมดาปกติ
มันทำติดต่อกันมาเป็นเกิน21วันแล้วไงผมมาอยู่ก็ปีกว่าแล้ว ปียังไหมปีหนึ่งแล้วมั้ง มันก็เนี่ยทำติดต่อกันเป็นเวลา1ปีอ่ะ มันก็ติดเป็นนิสัยแล้วอ่ะพอไม่ทำมัน ก็ยังไงมันครั่นเนื้อครั่นตัวจะต้องทำให้ได้อ่ะมันเหมือนมันติดเป็นนิสัยไปแล้วอ่ะอย่างเช่น เราคิดว่าเรานิสัยไม่ดีตรงไหนเราก็ พยายามฝืนตัวเองให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงติดต่อกัน21วันแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องง่าย แรกๆอ่ะมันก็ทำอะไรมันก็ต้องยากเสมอแหละ แล้วก็ฝึกฝืนตัวเอง ห้าก็นั่นแหละถ่ายรูปส่งงานอะไรที่ถ่ายได้ก็ถ่ายมันคือผลงานของเราอ่ะเรา ว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างเขาจะได้ไม่จับผิดเราถ้าเขาไว้ใจเราอ่ะ แล้วเราอ่ะจะได้อยู่กันสบายไม่อยู่แบบลำบากแบบ อยู่แบบคนจ้องจับผิดนี่อยู่ยากอยู่ยากมันอึดอัดด้วยมีแต่คนจ้องจับผิดใช่ปะ รอพอแม่งแต่งตัวไม่เรียบร้อยรอพอแม่งเล่นโทรศัพท์รอพอแม่งไม่เข้าตรวจ รอพอแม่งไม่โบกรถอยู่ยากป่ะล่ะอยู่อย่างนี้อยู่ยากป่ะอยู่ยากผมว่าอยู่ยาก ก็นั่นแหละเราทำอะไรเราก็ส่งงานไปมันเป็นผลงานของเราไงพอ เราส่งงานไปเนี้ยเดือนแรกเขายังไม่ไว้ใจเราเขาก็ยังจ้องจับผิดเรา เดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4มันคนเราอ่ะพอมันเห็นทุกวันทุกวันมันก็จะคลายความไอ้นี้ไป มันก็จะค่อยๆเราพอแม่งมันทำติดต่อกันแม่ง2 3 4 5 เดือนแล้ว มัน ส่งผลงานมาทุกวันเลยมันก็เห็นมันก็ค่อยๆคลาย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 จน ไม่จับผิดเราแล้วเราก็อยู่สบายใช่ไหมเราก็ อยู่ไม่ลำบากมันง่ายเราอยู่ง่ายเราจะทำอะไรก็ไม่ลำบากเพราะว่าไม่มีคนจ้องจับผิดเราแล้วอ่ะ ก็นั่นแหละทำให้เขาไว้วางใจก่อนแล้วเราจะอยู่ง่าย อยู่ไม่ลำบาก6ช่วงเช้า ช่วงเช้าช่วงเย็นแต่งกายเป็นระเบียบเช้า1ชั่วโมงเย็น1ชั่วโมงก็เนี่ยมันก็สำคัญนะสำคัญพอๆกับโทรศัพท์เลย การแต่งกายเนี่ยเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยรถมันก็ออกใช่ไหมเราก็ต้องแต่งกายให้มันเป็นระเบียบเพราะว่ารถมันออกเยอะช่วงนี้รถกำลังไปทำงานใช่ไหมแล้วบ้านมัน200กว่าหลังอ่ะ266หลังอ่ะ เยอะปะล่ะกล้องวงจรปิดเยอะปะล่ะก็เยอะใช่ไหม ช่วงเช้าเราก็แต่งกายให้เป็นระเบียบมันก็ มันก็บ่งบอกเหมือนกันนะว่าเอ้ยกูจะเอาบริษัทนี้ต่อหรือไม่เอาเพราะว่าการแต่งกายการอะไรพวกเนี้ย ช่วงเย็นก็รถเริ่มกลับมาแล้วเขาไปทำงานเริ่มกลับมาแล้วเราก็แต่งกายเป็นระเบียบ กล้องวงจรปิดก็เยอะเหมือนกันช่วงนี้นะ ระหว่างวันมันร้อนมันอะไรใช่ไหมเหยียบต้นเหยียบอะไรก็เหยียบไปเพราะว่า ช่วงเนี้ยลูกบ้านมันไม่ค่อยมีหรอกช่วงกลางวันเนี่ยมันจะมีส่งของส่งอาหารส่งอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่ลูกบ้านเราใช่ไหม มันก็ ไม่ใช่ลูกบ้านเรามันก็ ไม่ใช่กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้า เป็นลูกบ้านเราเนี่ยมัน เป็นกล้องวงจรแล้วมันเป็นตัวขยายเสียงได้ไง เนี่ยช่วงเช้าช่วงเย็นแต่งกายให้เป็นระเบียบเช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมงเอาให้เหมือนโทรศัพท์เลยก็ได้ นะ
ไปบ้านไหนครับ
7ก็เข้มงวด รถเข้า รถบุคคลภายนอกเข้มงวดรถเข้ารถบุคคลภายนอก รถที่มันไม่ใช่ลูกบ้านอ่ะมันเป็นรถบุคคลภายนอกเราก็แลกบัตรแลกอะไร ให้ เข้มงวดเพราะว่าบางทีเราปล่อยปละละเลยเราก็โดนจับผิดอีกอ่ะ รอพอแม่งปล่อยรถนอกเข้าไปอะไรเงี้ย บางทีเรา เขาจ้างเรามาเขาก็ไว้ใจเราอะเนอะเราขึ้นชื่อว่า รอพอแล้วอะรปภมันก็ความหมายมันก็คือรักษาความปลอดภัย เขาจ้างเรามาเขาไว้วางใจเราให้มารักษาความปลอดภัยให้เขา เพื่อนี่แหละเพื่อมาเข้มงวดแลกบัตรจดทะเบียนรถ เขาตรวจอะไรเงี้ยคือเขาจ้างเรามาเขาไว้วางใจเราเราก็ ทำให้เขา ไว้วางใจเราแล้วเราจะอยู่ง่าย ถ้าเราทำให้พวกเขาไม่ไว้วางใจเนี่ยเราจะอยู่ยาก รถที่ไม่ใช่รถบุคคล ในหมู่บ้านเป็นรถบุคคลภายนอกเราก็แลก ไปเลยทุกคันอย่าไปเกรงใจมันถ้ามันเข้าไปขโมยของเข้าไปตบตีลูกบ้านไปยิงลูกบ้านมาเนี่ยเราไม่มีหลักฐานให้เขาดูเนี่ยเราจะซวย มันไม่ใช่ลูกบ้านก็อย่าไปเกรงใจมันเลย ถ้ามันไปขโมยของไปตบตีลูกบ้านไปยิงลูกบ้านมาเนี่ยมันก็คงไม่เกรงใจเราหรอก ก็ เข้าใจนะว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้แต่ถ้าเราก็กันไว้ก่อนถ้าเจอเมื่อไหร่อ่ะ เราจะแก้ไม่ทัน ก็นั่นน่ะ เข้มงวด รถบุคคลภายนอก แลกบัตรจดอะไรให้มันครบถ้วน 8 เจอกรรมการก็ช่วยกันสะกิดบอกกัน บางที กรรมการออกเราไม่เตือนไม่เรียกไม่บอกกันใช่ไหมบางทีไอ้เพื่อนแม่งกำลังเล่นโทรศัพท์เลยกำลังแบบ เล่นโทรศัพท์อย่างมันอ่ะเล่นเกมอย่างมันอ่ะ ไอ้เพื่อนอีกคนก็เขาเรียกอะไร กำลังร้อน ถอดกระดุมเสื้อ รูดซิปเสื้อออกหรือว่า ทำอะไรสักอย่างที่มันผิดระเบียบที่พวกเขาตั้งไว้อ่ะมันจะได้แบบหลบหลีกทันไง แต่ถ้าเราเจอแล้วเรา ไม่บอกกันไม่อะไรกันมันจะ ซวยกันไปหมดมันซวยมันไม่ได้ซวยแค่คนเดียวนะไอ้พวกนี้ มันพูดแนวรวมไง น่ามีอะไรเราก็ เจอ พวกที่แบบว่า
ครับ
เขาเรียกอะไรเจอพวกที่ชอบจับผิดเราอ่ะเราก็
ครับสวัสดีครับ
หลบหลีกช่วยกัน เรียกช่วยกันเตือนกันมันจะได้ไม่เกมไง แล้ว ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราจะอยู่ไปได้อีกนานเพราะว่าเรารู้จักหลบหลีกไงแต่ถ้าไม่รู้จักหลบหลีกใช่ป่ะ เจอกรรมการมาก็ยังเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่ยืนตะเบะอะไรพวกเนี้ย พวกนี้มันมีอำนาจไงเพราะมันเป็นกรรมการเป็นประธานใช่ป่ะมันสามารถไปเอาเราออกได้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่า เขามีอำนาจอ่ะเขามีอำนาจว่าเป็นกรรมการเป็นประธานแต่ถ้าเป็นลูกบ้านเฉยๆอ่ะก็ยังอำนาจไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
อะไรอ่ะใครเอาอะไรมาวางนี่ ตกน้ำของใคร
อ่ะ ก็ คงจบเท่านี้แหละ8เรื่อง
ที่ตกตรงนี้
ก็
ขอโทษครับ
ถ้าเราช่วยกันสามัคคีกันนะครับ ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ รักและห่วงใยทุกคนอยากให้อยู่กันไป
ค่ะ
แบบนี้นานๆอะไรที่ผิดก็ปรับปรุงแก้ไข
ครับ
เราอยู่ด้วยความรักความสามัคคีกันเราอยู่ได้อีกนานอยู่กันไปอีก10 20 30 ปีก็อยู่ได้ แต่ถ้าอยู่ด้วยความโกรธความแค้นอยู่กันได้ไม่นานหรอก
ดีอยู่เฉยๆก็เป็น
ก็
เฉยๆอ่ะ
นี่นะครับ ทวนย่นย่
เยอะแยะของก็ชิ้นเบ้อเร่อ
อนะครับ1มาเข้าเวรให้ตรงเวลา 2 ห้ามเล่นโทรศัพท์เช้า1ชั่วโมงเย็น1ชั่วโมง3สลับกันออกโบกรถจะได้ไม่เหนื่อย4เข้าตรวจกะละ4รอบอย่าขาด5ถ่ายรูปส่งงาน
สวัสดีครับ
ที่ได้ทำวันนี้ 6 ช่วงเช้าช่วงเย็นแต่งกายเป็นระเบียบเรียบร้อย 7 เข้มงวดลดบุคคลภายนอก แลกบัตรหมด 8 เจอกรรมการก็ช่วยกันสะกิดช่วยกันเตือนเพื่อนด้วย จะได้ไม่เคลม